สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงไอ้เจ้านี่กันดีกว่านะครับเน่ ไมโครโฟนจิ๋ว คลิปนี้เป็นเพียงการบอกเล่าเท่านั้น การใช้งานจริงขึ้นอยู่แต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ ไมโครโฟนจิ๋วตัวนี้นะครับ น่ารักมากๆเลยนะ เหมาะสำหรับการพกพาไปทุกที่ทุกเวลานะครับ ใส่กระเป๋าง่ายดีนะ ถ้าเราใช้ไมค์ที่มันเป็นสายนะครับ บางทีการพกพาเนี่ยมันก็จะลำบากเหมือนกันนะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ไมค์ถ้า เวลาเราพกพาเนี่ยบางทีมันก็จะลำบากเหมือนกันนะว่าสายเวลาจะใช้งานอู้สายพันกันอะไรประมาณนี้นะครับ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรง ตรงปกเสื้อผมนะครับ อันนี้ก็คือไมโครโฟนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบสายเหมือนอันนี้แหละ แต่ว่าผมจะไม่พูดถึงไอ้ไมโครโฟนไปมีสายแบบนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงไอ้ไมโครโฟนจิ๋วแบบนี้นะครับ มันไม่มีสายเลย แล้วมันดีหรือเปล่านะ มันตัดเสียงรบกวนได้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับ เรามาพูดถึงรูปร่างของมันก่อนดีกว่านะ ผมจะเปรียบเทียบกับไม้จิ้มฟันก็แล้วกันนะครับ นี่ ไม้จิ้มฟันนะครับ ครึ่งหนึ่งของไม้จิ้มฟันเอง น่ารักมากๆเลย และก็ไอ้ตรงหัวมันนะครับ หุ้มด้วยฟองน้ำนะ ถ้าเราแกะออกมาก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ นี่ผมซื้อมาจาก Shopee นั่นเอง ราคานี้ เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า มันจะใช้งานดีหรือเปล่า เพราะว่าเวลาผมไปทำคลิปเนี่ยนอกสถานที่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ บางสถานการณ์เนี่ยเสียงมันค่อนข้างจะดังนะ มีเสียงรบกวน มีเสียงซ่า มีเสียงลมอย่างเงี้ยนะครับ พับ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 อย่างเงี้ย แล้วจังหวะบางทีมันต้องการด่วนๆนะ ต้องถ่าย ต้องอัดรายการด่วนๆอย่างเงี้ย การใช้ไมค์อย่างเงี้ยมันก็ไม่สะดวกสบายนะ แต่ถ้าเรามีเอ่อไอ้จุกจุกเล็กๆอย่างเงี้ย เสียบไปเลยปักทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยจบเลยนะครับ แล้วก็เดินเอ่อ เดินถ่ายได้เลยนะ มันก็จะทำให้เราสะดวกสบาย แต่ปัญหาก็คือว่ามันจะดีหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ผมก็เลยซื้อมาเลยทดลองดูเลยนะ มาทดลองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่ามันดีหรือไม่ดียังไง เดี๋ยวผมจะไปทดสอบข้างนอกนะครับ ระหว่างมือถือที่ยังไม่ได้ต่อเจ้าตัวนี้นะครับ กับต่อแล้วเนี่ย เสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนะ Test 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 อ่าได้ยินไหมครับ และนี่ก็คือเสียงจากตัวเครื่อง Oppo เอ สิบสอง นะ ไม่ได้ต่อไมค์นะครับ ไม่ยังไม่ได้ต่อไมค์ใดๆเลยนะ ดูก็ดูนะครับว่า เออก็ลองฟังดูนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงนะ อันนี้ก็คือไมค์นะครับ นี่ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปผมจะใช้ไมค์นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อไมค์นะ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ลองฟังกันดูนะ มีเสียงลม มีเสียงอะไรไหมเอ่ย มีเสียงซ่าหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมจะต่อ ไมค์ให้ดูกันเลยนะครับ และนี่ก็คือเสียงที่ต่อไมโครโฟนแล้วนะ ไมโครโฟนจิ๋วที่ผมสั่งซื้อมาจาก Shopee นั่นเองนะครับ ราคา เจ็ดสิบ กว่าบาทนะ เออ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สีสีเหลืองๆแบบนี้เลย ได้ยินเสียงนกไหมครับ ตอนนี้มีเสียงนกอยู่ด้วย เออ ระหว่างต่อไมค์นะครับ กับไม่ต่อไมค์ก็ ลองดูแล้วกันนะว่าชอบเสียงอะไรนะครับ แต่สำหรับผมแล้วชอบเสียง ต่อไมค์ดีที่สุดนะ เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> แตกต่างกันไหม มันแตกต่างกันไหมครับ ก็น่าจะแตกต่างนะ ไอตอนที่ยังไม่ได้ต่อไมค์นะครับ ตอนที่ผมยังไม่ได้ต่อไมค์นะ เสียงเนี่ยมันจะมีเสียงซ่า เสียงซ่า อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะมีเสียงซ่าอยู่ พอเราต่อไมค์ไปปั๊บ เสียงซ่าต่างๆนะครับ จะเริ่มน้อยลงนะ มันก็มีเหมือนกันนะ แต่มันจะน้อยลงนั่นเองนะครับ เสียงพูดเนี่ยก็จะเริ่มชัดขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็ช่วยได้พอสมควรนะ ไอตัวนี้นะครับ ช่วยได้พอสมควร แต่ไม่ถึงกับโอ้โหดีอะไรขนาดนั้นนะครับ ไอไอไอตัวแบบสายเนี่ย ไมค์แบบสายเนี่ยมันจะดีกว่านั่นเอง มันจะเอ่อ มันจะป้องกันเสียงรบกวนได้ค่อนข้างจะดีกว่า ไอตัวนี้ก็เอาไว้แก้ขัดนั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ระยะที่เอ่อผม ระยะที่ผมถ่ายเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณเอ่อ สุดแขนมือ สุด สุดปลายแขนนั่นเอง ประมาณนี้นะ ก็จะถ่าย ก็เสียบเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ เวลาผมไปเดินถ่ายผมก็จะเสียบอย่างนี้ โจ๊ะอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ ถ่ายประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราเอามาใกล้ๆอย่างเงี้ย เอามาใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับ เสียงก็จะชัดเจนขึ้นนั่นเองนะ เออ เสียงมันก็จะชัดเจนขึ้น นี่ แต่ว่ามุมภาพอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะใกล้ มันก็จะหน้าเรามันก็จะใกล้ขึ้นเอง ต้องประมาณนี้ก็ก็ได้อยู่ เสียงโอเคอยู่ครับ แต่ไม่ถึงกับเวอร์วังอะไรขนาดนั้น ไม่ถึงกับเป็นเทพอะไรนั้น เพราะว่าราคามันก็ฮะ <laughs> ไม่ถึงร้อยนะครับ เหมาะสำหรับพกพาก็แล้วกันนะ พกพา เวลาคนต้องการอัดวิดีโอนะครับ อัดวิดีโอแล้วบางทีเนี่ย โอ้โห ไปอัดด้วยตัวเครื่องนะครับ เสียงนี้ โอ้โห แหลมเฟี้ยวเลย แล้วก็มีเสียง อย่างกับเป๊ปซี่แล้วซ่า ตลอดคลิปเลยนะครับ เวลาเปิดให้คนดูฟังเนี่ยเปิดให้คนอื่นดูเนี่ยมันเสียงมันไม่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 น่าฟังนั่นเองนะครับไอตัวนี้ก็ช่วยได้นิดหน่อยนะไม่เยอะหรอกแต่ก็แต่ก็ดีกว่าไม่มีก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะสั่งซื้อ มาอีกนะอีกประมาณสัก สี่ห้า ตัวแต่ว่าคงจะไม่ใช่ร้านนี้ไม่ใช่ร้านเดิมนะเดี๋ยวจะไปดูตัวใหม่ๆที่มันเป็นสีดำๆนะครับแบบนี้เลยนะสีดำๆแบบนี้เลยอันนี้มันเป็นสี ออกทองทองนะออกทองทองเดี๋ยวจะไปดูว่าสีดำแล้วก็มันเป็นยังไงนะแล้วก็อาจจะมาทำเป็นคลิปเพื่อเอามาเปรียบเทียบกันดูอีกทีนะว่ามันเป็นยังไงนะครับอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้นะไอ้ตัวนี้มันยังไม่มันยังไม่สุดมันยังไม่สุด <laughs> มันยังไม่สุดไอ้ตัวเนี้ยแต่ก็ดีกว่าไม่มีนั่นเองโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับไมโครโฟนจิ๋วถ้าใครชอบถ่ายวิดีโอนะแล้วอยากให้คุณภาพเสียงเนี่ยมันดีขึ้นมาหน่อยนะไม่มากก็น้อยมันดีขึ้นมาหน่อยก็ลองลองดูก็แล้วกันนะหาหาซื้อติดเอาไว้ก็แล้วกันนะครับตาม Shopee ตาม Lazada อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปสวัสดีจ้าบ๊ายบายกิ้วกิ้ว